ทุกคน ฉันมีเรื่องน่าขนลุกจะเล่าให้ฟัง เมื่อวานฉันนั่งดูดาวอยู่ดีๆ ก็เห็นแสงประหลาดบนท้องฟ้า มันเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังดูดกลืนแสงเข้าไป เพื่อนฉันที่เรียนดาราศาสตร์บอกว่า แก นั่นมันอาจจะเป็นหลุมดำ หลุมดำที่ดูดทุกอย่าง แม้แต่แสง ฉันขนลุกซู่เลย แล้วถ้า ถ้ามันเคลื่อนที่เข้ามาใกล้โลกเราล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ฉันรีบไปค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เจอแต่ทฤษฎีที่น่ากลัวทั้งนั้น บางคนบอกว่าโลกจะถูกบีบอัด บางคนว่าเราจะถูกยืดออกเหมือนเส้นสปาเกตตี้ สปาเกตตี้จริง ๆ นะ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งตกใจไป นักวิทยาศาสตร์บอกว่าหลุมดำที่ว่าน่ะ อยู่ไกลจากโลกเรามากมากมาก โอกาสที่มันจะมากลืนโลกเราตอนนี้ แทบจะเป็นศูนย์ สรุปคือไม่ต้องกลัวจนเกินไปนะคะทุกคน แค่ระวังตัวไว้ มองดูดาวบ้างอะไรบ้าง แต่ไม่ต้องถึงขนาดนอนไม่หลับนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย